จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่ที่อาคารธนารักษ์พื้นที่เพชรบูรณ์อยู่นะคะถนนรัฐวัฒนาทางเข้าสวนสาธารณะหนองนารีนะคะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นี้นะคะโทรศัพท์ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า สาม เจ็ด แล้วก็ เก้า สี่ เจ็ด นะคะสองหมายเลขโทรได้ทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำต่างๆ หรืออยากจะไปคุยไปถามในรายละเอียดก็เชิญได้ที่อาคารธนารักษ์เพชรบูรณ์ค่ะ
เข้าไปสอบถามได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดี
ท่านเยาวมานคะ หงเห็นว่าทางปปชประจำจังหวัดเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่นี่นานพอสมควรแล้วประมาณกี่เดือนแล้วคะ
ค่ะ ประมาณสามเดือนกว่าแล้วค่ะสามสี่เดือนแล้วค่ะ
สามเดือนกว่าแล้วค่ะ แล้วตอนนี้กำลังจะมีการสรรหาคณะกรรมการใช่ไหมคะแต่ว่าอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้มีการเตรียมการอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนเบื้องต้นที่ทางปปช.ประจำจังหวัดได้ดำเนินการไปในช่วงนี้ก็มีการออกกระจายเสียงทางวิทยุสวทนะคะแจ้งข่าวเกี่ยวกับการสรรหาขณะเดียวกันเราก็ได้จัดทำป้ายคัตเอาต์ต่างๆไปติดตั้งที่อำเภอต่างๆถึงสิบเอ็ดอำเภอในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยทั้งสิบเอ็ดอำเภอเราไปติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์เอาไว้นะคะเป็นไวนิลทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กมากมายออกสปอตของการเชิญชวนให้หน่วยงานต่างๆนั้นได้มาขึ้นทะเบียนกับเราในวันที่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งถึงเก้า สิงหาคม
สำหรับตอนนี้ปปชประจำประจำจังหวัดก็ถือว่ามีการประชาสัมพันธ์ไปมากพอสมควรแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าทั่วถึงหรือเปล่าอย่างนี้ท่านเยาวมานมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่อยากจะประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ ค่ะก็ ก็ก็อยากจะฝากในทางช่องทางทางด้านของทางสื่อทางด้านนี้อีกครั้งหนึ่งว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะได้พูดได้ได้บอกต่อกันว่าวันที่
ค่ะ
หนึ่งถึงเก้า สิงหาคมสำหรับท่านที่อยู่ในชมรมต่างๆนะคะขึ้นทะเบียนสรรหาที่อาคารธนารักษ์พื้นที่เพชรบูรณ์แล้วก็อยากจะให้ท่านได้เข้ามามีส่วนร่วมในขณะที่ประชาชนบอกโอ้ไม่ยังไม่อยากมาเป็นกรรมการ
ค่ะ
ท่านสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมได้ด้วยการแจ้งเบาะแสชี้ข้อมูลอะไรต่างๆสำหรับผู้ที่จะเข้ามาเป็นกรรมการปปช.ได้นะคะเข้ามามีส่วนร่วมกับเราได้ท่านสามารถที่จะแจ้งทางปปช.ได้ว่าอะไรต่างๆข้อมูลต่างๆให้กับปปช.
อืม ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาสมัครอย่างเดียวเป็นการให้ข้อมูลก็ได
ไม่ต้องมาสมัครอย่างเดียวก็ได้ให้ข้อมูลก็ได้ถือว่าท่านเข้ามามีส่วนร่วมกับเราท่านมามีเป็นเครือข่ายกับเราแล้วนะคะ
้ อาค่ะ อ๋อ
ในส่วนนี้เราเข้ามามาเป็นส่วนหนึ่งมาไปทำงานร่วมกัน
ค่ะ ก็คือช่วยๆกันเป็นหูเป็นตาใช่ไหมคะแล้วก็ให้ข้อมูล
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ท่านเยาวมานถ้าพูดถึงการมาลงพื้นที่ในครั้งนี้ที่เป็นปปชประจำจังหวัดมีปัญหาอะไรไหมคะที่หนักอกหนักใจเนี่ยค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราครั้งแรกและเลยก็คือเรื่องของสถานที่ทำงาน
ค่ะ
เนื่องจากว่าเผอิญเผอิญว่าสถานที่ทำงานที่ศูนย์ราชการนะคะพื้นที่ก็ค่อนข้างจะเต็มสำหรับหน่วยงานอื่นแล้วก็ปปช.เราจะเป็นหน่วยงานที่มาขึ้นทีหลังใช่ไหมคะในขณะนี้เราได้แก้ปัญหาด้วยการเช่าอาคารพื้นที่ของเอกชนที่หน้าค่ายผาเมือง
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นสถานที่ทำงานนะคะในอยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะคะปรับปรุงสถานที่ภายในเพราะว่าพอปลายปีแล้วเนี่ยเราจะต้องมีกรรมการอีกสามท่านเข้ามาทำงานเราก็ต้องจัดเตรียมพื้นที่
ค่ะ
ที่จะรองรับท่านทั้งสามท่านที่จะเข้ามาทำงาน
อืม
ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นด้านของการป้องกันการทุจริต การปราบปรามการทุจริต หรือด้านตรวจสอบทรัพย์สิน หรือการอำนวยการอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็จะต้องมีสถานที่ในการทำงาน เพราะปัจจุบันเนี่ยสถานที่ที่เราได้รับการอนุเคราะห์จากธนารักษ์พื้นที่เพชรบูรณ์เนี่ย ก็พอสมควร แต่ไม่สามารถที่จะขยายหรือ ขยายตัวเจ้าหน้าที่เป็นตรงไหนได้เลย ห้องประชุมก็ก็ไม่มีนะคะ
ค่ะ
กรณีที่มีผู้ที่มายื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินก็ไม่มีที่ที่จะให้กรอกเอกสารอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะคับแคบนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเราขณะนี้ก็คือเรื่องของสถานที่นะคะ
สถานที่ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็คืออัตรากำลังเจ้าหน้าที่ที่ได้รับจากส่วนกลางมานั้นก็ต้องถือว่าน้อยกับภารกิจที่เราได้รับมา
อืม ค่ะ
เพราะภารกิจนี้ เปรียบเหมือนกับ
ยิ่งใหญ่ <chuckles>
ส่วน ส่วนย่อยของขององค์กรใหญ่ที่ย่อขยายลงมาที่จังหวัด
ค่ะ อา
ภารกิจก็จะมีตั้งหลายด้านทั้งด้านของการสรรหาการป้องกันการปราบปรามการตรวจสอบหรือการอำนวยการต่างๆนะคะในส่วนนี้ถือว่าอัตรากำลังก็น้อยนะคะ
ค่ะ
ก็ในภารกิจของเราที่เราหวังไว้ที่เราจะต้องลงไปอีกก็คือในเรื่องของการปลูกฝังเรื่องค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
ในส่วนของจังหวัดเราหวังที่จะมุ่งไปในส่วนของเยาวชน
ค่ะ
ในการที่จะปลูกฝังในด้านของเยาวชนของด้านสถานศึกษา ให้มีการปลูกฝังให้เด็กเขารู้ถึงว่าการ ทุจริตนั้นเป็นสิ่งไม่ดี
อืม
จากที่มีการประเมินออกมาแล้วจะเห็นว่าเด็กๆจะมีความคิดว่า อืมถ้าถ้า การโกงการทุจริตเป็นเรื่องปกติจริงๆไม่อยากให้มีความคิดเช่นนั้น
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องที่หนักใจสำหรับผู้ที่จะมานั่งทำงานในตรงนี้ตรงที่ว่าเราอยากให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนพื้นฐานความคิดของทุกๆคน
ค่ะ อืม
ให้เห็นว่าการทุจริตนั้นเป็นเรื่องไม่ดี
อืม
นะคะการทุจริตเป็นเรื่องไม่ดีเป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ปรับความคิดของทุกๆคนให้ความสำคัญว่า
ให้ความสำคัญด้วยค่ะ
ความความซื่อสัตย์สุจริตความซื่อตรงความมีคุณธรรมจริยธรรมการประพฤติปฏิบัติที่สิ่งที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เราควรจะกระทำมากกว่าการที่จะคิดโกงกินต่างๆหาก เกิดมีการโกงกินมากๆบ้านเราไม่มีความเจริญนะคะจะเห็นว่าประเทศเขาที่มีการทุจริตน้อยๆเขาก็เป็นประเทศที่มีความเจริญความเป็นอยู่ของประชาชนก็ดีนะคะสภาพแวดล้อมก็ดีสภาพบ้านเมืองก็ดีงั้นเราอยากเป็นอย่างไรนะคะเราอยากเห็นบ้านเมืองเราเจริญ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทัดเทียมกับประเทศที่เขามีการทุจริตคอร์รัปชันน้อย
ค่ะ
งั้นเราก็อยากจะ ปรับความคิดพื้นฐานให้ทุกๆคนนั้นเห็นความสำคัญของความซื่อสัตย์สุจริตมากกว่าการที่จะคิดทุจริตคดโกงค่ะ
อืม สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านเยาวมานพูดถึงย้ำวันที่อีกสักนิดหนึ่งค่ะว่าวันไหนมีกำหนดการยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางในการสอบถามข้อมูลน่ะค่ะ
วันที่ หนึ่งถึงเก้า สิงหาคมนะคะขอเชิญตัวแทนองค์กรสมาคมชมรมต่างๆทั้งเก้าองค์กรนั้นได้ไปขึ้นทะเบียนสรรหานะคะเรากำหนดไว้ที่ห้องประชุมชั้นสองของอาคารธนารักษ์พื้นที่เพชรบูรณ์เป็นสถานที่ รับขึ้นทะเบียนนะคะ เรารับขึ้นทะเบียนในเวลาราชการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการทั้งเก้า
อา
วัน
ค่ะ
ท่านไปได้ทุกวันเลยค่ะนะคะค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจในตอนนี้หรือว่ายังสับสนหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด แล้วก็ เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สอง หมายเลขค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ฟังเบอร์โทรศัพท์ไม่ทันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านล่างนะคะก็สามารถโทรไปสอบถามได้เลยใช่ไหมคะค่ะสุดท้ายอยากจะให้ฝากข้อคิดอะไรเกี่ยวกับปปชจำประจำจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะการทุจริตเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนทุกท่านได้รวมพลังต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันกันค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณท่านเยาวมานมากๆเลยค่ะที่สละเวลามาพูดคุยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะก็ได้ฟังจากท่านเยาวมานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความจำนงอยากจะสมัครและคุณสมบัติเพียบพร้อมก็สามารถไปสมัครกันได้เลยนะคะเพื่อช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับพี่น้องประชาชนชาวเพชรบูรณ์กันค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์สัปดาห์นี้นะคะส่วนสัปดาห์หน้าหงจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันอย่าลืมติดตามนะคะวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้หงขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ